สวัสดีครับวันนี้ผมสามารถชัวร์นะครับจะพาคุณลูกค้านะครับมาดูรถอีกคันหนึ่งนะครับที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับคุ้มยังไงเรามาดูกันนะครับคันนี้ครับคันนี้เป็น Toyota CHR ตัว High ตัวไฮบริดนะครับตัวท็อปของเขาเลยนะครับคันนี้จะบอกว่าเป็นรถป้ายแดงก็ไม่เชิงเพราะเราเอามาขายเป็นราคามือสองแต่ว่า จะบอกว่ารถมือสองก็ไม่ใช่เพราะว่ามันไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับรถคันนี้ยังใหม่ๆเลยนะครับ ร่องรอยขีดข่วนยังไม่มีเลยนะครับ พวก label ต่างๆสติ๊กเกอร์หรือ พลาสติกหุ้มเบาะนะครับยังคงเดิมทุกอย่างนะครับ ป้ายโฆษณานะครับความเป็นป้ายแดงก็ยังอยู่นะครับรถคันนี้ยังไม่เคยทำงานอะไรเลยนะครับดูสภาพโดยรวมซะก่อนนะครับ คันนี้เนี่ยนะครับผมยังไม่ได้ตัดขายยังไม่ได้จดทะเบียนนะครับซึ่งคุณลูกค้าเนี่ยสามารถมาดูรถแล้วทดลองขับได้นะครับ ใครที่สนใจนะครับจริงๆมันเป็นทางออกทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อยากได้รถสภาพป้ายแดงนะครับแต่ว่าราคาย่อมเยาลงนะครับเราแวะมาเยี่ยมชมมาดูกันดูภาพรวมกันนะครับ ภายในของรถคันนี้นะครับลองให้ตากล้องวนเข้าไปดูภายในนะครับจะยังคงเห็นความใหม่ทั้งหมดนะครับความใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็การแต่งหรู วัสดุภายในงานประกอบนะครับคันนี้จะดีมากๆนะครับ จริงๆแล้วเวลาคู่แข่งของคันนี้จะมีหลายคันนะในราคาใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าในเวลาคู่แข่งกันคันนี้งานประกอบวัตถุดิบจะดีที่สุดนะครับ เรามาดูเลขไมล์นะครับเลขไมล์ของรถคันนี้นะครับยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับเลขไมล์ที่ตัวรถนะครับจะอยู่ที่6กิโลเท่านั้นนะครับ ครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่สนใจนะครับจะมาดูรถคันนี้นะครับมาเยี่ยมชมและทดลองขับนะครับเรามาดูว่ารถคันนี้ที่สภาพเหมือนป้ายแดงนะมันดียังไงนะครับการ warranty เขาอยู่แค่ไหนนะครับราคาย่อมเยาเป็นประมาณไหนนะครับจะผ่อนจะดาวน์ได้หมดนะครับให้คุณลูกค้าแวะเข้ามาที่โตโยต้าเมืองนนท์ยูสคาร์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ที่อยู่นะครับไว้ด้านล่างนะครับเรามาเยี่ยมชมและทดลองขับกันนะครับเรามาดูกันนะครับคันนี้จัดง่ายจัดไฟแนนซ์ง่ายนะครับผ่านทุกคันดันทุกเคสเรามาเจอกันที่โตโยต้าเมืองนนท์ยูสคาร์ครับขอบคุณครับ